ตั๋วน่าจะเข้าได้เลยมั้งเนี่ย
ได้เลยน่าจะเข้าได้เลย
8 โมงครึ่งนั่งรถหาด้านใน
8:30นั่งท่า อ๋อได้ครับขอบคุณครับ ดิฉันธุรกิจก็เพิ่งรู้ว่าเขาให้ไปก่อน สบายดี สบายดี
และเครื่องอื่นๆ
โอ้ยมานั่งที่ 6A ได้แต่แล้ว 6A
แม่ให้ทานเก็บไว้น้ำตกของทาน เพื่อหลีกเลี่ยงการตกเหียที่จะส่งผลกระทบเหตุให้คนอื่นบาดเจ็บ
女士们、先生们，请您将行李物品平稳摆放在行李架上，
เออ
较大物品
โอ้
请放在大
เจ๋งจริง
件行李架上
ที่นั่ง
侧兜内的水杯、雨伞等物下处。行李架上背包侧兜内的水杯、
นี่เคลื่อนที่แล้วเนี่ย
雨伞等物品
โคตรนิ่มเลย
请取出，以免掉落砸伤
ไม่รู้สึกเลยนะ
列车前方停站是万荣站。Ladies and
ตอนแรกที่ขึ้นมานี่ก็ตกใจเลยเพราะว่า คนที่นั่งอยู่นี่ดูเหมือนจะเป็น <laughs> นักธุรกิจของจริงกันหมดนะ แต่ดูสองคนนี้ <laughs> เดี๋ยวให้ดู เราดูสองคนนี้ เดี๋ยวจะให้ดูที่นั่ง นั่งกินเบียร์ ไม่มีที่ ให้วางเบียร์ใช่ไหมเปิดมาอย่างนี้ เต็มๆนะ คือ เซอร์ไพรส์มากอะโคตรดีอะ แล้วเราอยากจะนอนทำไง กดปุ่มเดียวนะ
เบียร์หกเดี๋ยวเบอร์หก เบียร์หก โดนเบียร์
ไม่น่าโดน มันก็จะปรับไปเองเลย เดี๋ยวให้ดูอีกด้าน
ບັນດາທ່ານຍິງ ແລະ ທ່ານຊາຍ, ຍິນດີຕ້ອນຮັບບັນດາທ່ານຜູ້ໂດຍສານຂຶ້ນນັ່ງລົດໄຟ EMU.
อันนี้คือนอน
ພະນັກງານ ຈຸ ລົດໄຟຂໍແຈ້ງໃຫ້ທ່ານຊາບວ່າ
นอนไปเลย นอนไปเลย
ການ ສູບຢາພາຍໃນລົດໄຟຈະເຮັດໃຫ້ລະບົບແຈ້ງເຕືອນ ອັກຄີໄພ ຂອງຂະບວນ ລົດດັງຂຶ້ນ,
คือเงียบมากอะ ที่เสียงดังที่สุดก็คือเสียงจากลำโพง
ເຊິ່ງຈະ ເຮັດໃຫ້ ຂະບວນ ລົດໄຟຫຼຸດ ຄວາມໄວ
ที่เขาประกาศเนี่ย
ຫຼື ອາດຈະເຮັດໃຫ້ຢຸດການເດີນທາງ ແບບ ສຸກເສີນ,
เดี๋ยวเราจะถึงวังเวียงสถานีหน้า
ເຊິ່ງຈະ ເປັນຜົນກະທົບ ຕໍ່ຄວາມ ປອດໄພ ຂອງທຸກທ່ານ.
ไม่น่าถึงชั่วโมงครับ
ຫ້າມບໍ່ໃຫ້ສູບຢາຢູ່ ໃນ ຂະບວນ ລົດ EMU.
ที่อยากตื่นอยากตื่นทำไง
ຂໍໃຫ້ ທ່ານຜູ້ໂດຍສານ ໃຫ້ຄວາມ ຮ່ວມມືດ້ວຍ.
กดปุ่ม กดปุ่มนี้นะ
ຂໍຂອບໃຈ.
女士们、先生们，欢迎乘坐动车组列车旅行。列车乘务组提示您：吸烟会触发动车组列车烟雾报警，引发列车降速甚至紧急停车，
มันมีที่พักขาด้วยนะ
危及公众安全。动车组列车上
นี่คือนั่งแบบสบาย
严禁吸烟，
อยากนั่งแบบปกติก็กดปุ่ม
请旅客们予以配合，谢谢。
ได้ไหม
Ladies and gentlemen,
นั่งได้ละ
welcome aboard the high-speed EMU train.
ก็จะกลายเป็นนั่งปกติ
The train crew reminds you, smoking will trigger the smoke alarm on the train, causing the train to slow down or even make an emergency stop,
ราคาจากเวียงจันทร์
which would endanger the safety of the public.
ไป วังเวียงนะ
Smoking is strictly prohibited on the train.
370,000 กีบ ตีเป็นไทยก็
700
700 บาท
Thank you for your cooperation.
แพงเหมือนกันนะ แต่ลองดู เพราะว่าที่บ้านเรามันไม่มีก็เลยต้องลองแบบนี้แหละ จากนั้นทำไงต่อ กินเบียร์ต่อ เมื่อกี้ลืมนั่งตากแดดอยู่ จริงๆแล้วตั้งใจที่จะตากแดดแต่ว่ามันมีตัวเลือกก็คือ นี่ ปิดม่านได้ด้วย แล้วก็มาตรวจตั๋
ປີ້ ລົດໄຟ
วฮะ
ຫຼືຖືປີ້ລົດໄຟ ບ່ອນນັ່ງ ປະເພດ 2 ແຕ່ໄປນັ່ງຢູ່ບ່ອນນັ່ງປະເພດ 1 ນອກຈາກຈະຕ້ອງຈ່າຍຄ່າປີ້ລົດໄຟຄົບໄລຍະທາງຕາມລະບຽບການແລ້ວ
สบายดีครับ อันนี้
ຍັງຕ້ອງຈ່າຍເງິນ ເພີ່ມ ອີກ 30% ຂອງ ຄ່າເດີນທາງທີ່ໄດ້ນັ່ງລົດໄຟມາແລ້ວ.
ผมไปนั่งตู้2ตู้3 ได้ไหมฮะ ถ้าว่างก็ไปได้
ຖ້າ ເນື່ອງຈາກວ່າ ມີຄວາມ ຮີບດ່ວນ
แต่ถ้าซื้ อตู้ 2ตู้ 1ตู้2 มานั่งตรงนี้ไม่ได้อ๋อโอเคครับครับผม
ຈົນເຮັດໃຫ້ ທ່ານບໍ່ ສາມາດ ຊື້ ປີ້ລົດໄຟໄດ້ ທັນກັບ ເວລາ, ກະລຸນາໃຫ້ທ່ານຕິດຕໍ່
เข้าใจครับ
ໜ້າຈຸລົດໄຟ
ขอบใจเด้อ
ເພື່ອ ຊື້ປີ້ຄືນ ໃໝ່ຕາມຂັ້ນຕອນ.
อ่า อ๋อ
除按规定补收票价外，还将加收里程区间应补票价30%。身高1.2至1.5米的未成年人乘车时。
ตั้งหน้าส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างความเป็นมิตร
ถึงวังเวียงแล้ว นี่เรามารอที่ชั้นหนึ่ง ถึงแล้ววังเวียง ครับ ขอบคุณครับ ครับครับ โอ้ย อากาศโคตรดีเลยวังเวียง ดีมากๆอ่ะ โอ้ยหนาวเนี่ย เดี๋ยวขาออกจากวังเวียงเราต้องให้เขาตั๋วเขาก่อน ครับ
492
ขอบคุณครับขอบใจครับ โหโคตรสวยเลย นอนไหนไม่รู้เข้าเมืองยังไงก็ไม่รู้
โน่นโน่นถามที่ก่อนโน่นโน่น
นี่นั่งรถสองแถวออกมาจาก สถานีรถไฟ ฝนตก ถ้าเดินทางเข้าเมืองคนละ 30,000 กีบ 30,000 กีบก็คนละ60 บาท โอ้โหเหี้ยแม่ง adventure ตั้งแต่ต้นเลย สายรถไฟจริงๆแล้วถ้ามองด้วยตาเปล่าโคตรสวยเลย โอเค เดี๋ยวค่อยดูในเมืองต่อ